กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับช่องเนื้อหาสาระดีๆติดตามรับชมกันได้นะครับก็ขอบพระคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่พิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับวันนี้มาอยู่กันที่จังหวัดลำปางถ้าใครต้องการเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางท่องเที่ยวมีวิธีการปฏิบัติตัวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้อย่างไรมาดูกันนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับท่านยังคงเดินทางไปที่จังหวัดได้นะครับแต่ว่าในกลุ่มพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะต้องได้รับการประเมินจากทางจังหวัดว่าจะมีการกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันหรือไม่นะครับอย่างเช่นท่านไปยังพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดหนักนะครับท่านก็ต้อง กักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับโดยเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะนะครับหรือลำปางชนะนะครับอย่างรูปที่ผมขึ้นไว้นะครับและก็เมื่อเข้ามายังจังหวัดลำปางนะครับให้แสดงตนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่สธ.ใกล้บ้านหรืออสม.ในพื้นที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ประเมินความเสี่ยงนะครับซึ่งสามารถติดต่อสายด่วนหรือโทรสอบถามในเวลาราชการได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม นั่นเองนะครับสำหรับ ในพื้นที่ลำปางนะครับก็มีการป้องกันมาตรการอย่างเข้มงวดอย่างไรท่านอย่าลืมป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวและคนที่เราจะไปเจอด้วยนะครับวันนี้ไกด์นุกลุกทุกงานต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ